ขอเสียงคนโคกสำราญแน่แล้ว ขอเสียงพี่น้องเลิงนกทานะครับ โอ้ยอ่อนซ่อนหลายมวลหลายเป็นไงบ้างครับคุณครูมะเหมียว
ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะคุณครูบอยอ่ะยาวค่ะ
<laughs> นี่คือวัฒนธรรมอีสานครับ นี่คือการแสดงถึงการต้อนรับนะครับ
ค่ะ
แขกจากทางไกลนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ This is our Isan this is Isan culture to give a warm welcome to our guests. And you can see that people in Isan, they love enjoyment, and we also like to entertain, especially our guests today.
นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นการต้อนรับนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
ใช่
เพื่อร่วมกันสร้างสีสันนะครับให้กับสนามบินเลิงนกทาของเราครับ
ค่ะ The show, the performance ลมใจเลิงนกทา We give a warmly welcome our honor guest today, and we have a wonderful performance and beautiful dance of Isan local Thailand.
นะครับตอนนี้นำโดยท่านนายกมิตรนะครับตอนนี้ <laughs> อยู่หน้าขบวนเลยนะครับท่านนายกของเราครับ ผู้นำความสุขความสนุกในวันนี้นะครับกับพี่น้องชาวโคกสำราญ
And the president of Khok Samran Sub-District Administrative Organization, Ms. Pet Lim, also joined the performance today.
เป็นยังไงบ้างครับคุณมะเหมียวอุ่นใจได้ไหมครับตอน
อุ่นใจนะคะอบอุ่นเลยนะคะ
นี้พิธีกรเหยียบตีนกางเกงไปเลยนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
พยายามจิกตีนไม่อยู่นะครับตอนนี้
ค่ะเดี๋ยวอดใจไม่ไหวจิกตีนไว้นะคะ
นะครับผมถือว่าเป็นบรรยากาศของการต้อนรับนะครับแสดงถึงความอบอุ่นความคิดถึงนะครับกับผู้ที่ร่วมกันก่อสร้างสนามบินเลิงนกทานะคุณมะเหมี่ยว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผม
บรรยากาศชื่นมื่นนะคะของชาวเลิงนกทาชาวตำบลโคกสำราญของเรานะคะ
ครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับที่มาถึงแล้วนะครับขอเชิญร่วมขบวนได้เลยนะครับร่วมกันสนุกสนานนะครับร่วมกัน enjoy ครับกับดอกคูณอีสานนะครับเยาวชนคนคอการโคกสำราญของเราครับ
ใช่ค่ะก็เป็น เยาวชนนะคะก็ถือว่าเป็นการรวมตัวใช้เวลาอยากเกิดประโยชน์นะคะในการ ทำแบรนด์ กลองยาวนะคะ
ครับผมถือว่าเป็นการร่วมสร้างวัฒนธรรมนะครับ นอกจากพี่ใหญ่นะครับสมสะอาดนะครับกองยาวสมสะอาดวันนี้เรามีกองยาวดอกคูณอีสานกุดคอการเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการสร้างปลูกฝังนะครับเป็นเขาเรียกว่าผลผลิตแห่งวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมต้อนรับคณะทหารเก่าครับครบรอบ60 ปีสนามบินเลิงนกทาครับ
บินเลิงนกทาค่ะ
ช่วงนี้ก็จะสนุกกันหน่อยนะครับด้านล่างนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะขอเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็มาร่วมจอยกับวงกลองยาวของเราได้เลยนะคะมา enjoy กับแขกทหารของเรานะคะ
โอ้ตอนนี้มาดามหอนเต็มที่เลยนะครับมาดาม speak English หน่อยค่ะมาดาม
One two three
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับขอเชิญหัวหน้าส่วนนะครับร่วมกันต้อนรับนะครับในขบวนแห่นะครับของเราตอนนี้
ใช่ค่ะ เชิญเลยนะคะตอนนี้นะคะจังหวะ มากเลยนะคะ
เรียกว่าเข้าสู่ช่วงแห่นะครับเป็นจังหวะที่จะเร้าใจขึ้นมานิดนึงนะครับพิธีกรก็กำลังอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะหมุนได้หรือเปล่านะครับ นะครับผม ตอนนี้ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญขบวนด้านหน้าเลยนะครับขอเชิญเดินมาด้านหน้าเลยนะครับ ขอเชิญเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ โอ้โหครับสุดยอด ตอนนี้นะครับนอกจากท่านนายกมิตรของเรานะครับ ท่านปอข้ามกันเต็มที่ด้วยกันนะครับท่าน <laughs> นะครับตอนนี้หัวหน้า ส่วนของเรานะครับหลากหลายท่านนะครับร่วมสนุกร่วมจอยนะครับกับกองยาวดอกคูณอีสานนะครับ ตอนนี้ท่าน สนั่นแสงสีนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสำราญตอนนี้ นำทีมแล้วนะครับตอนนี้พร้อมกับท่านนายกมิตรนะครับ ตอนนี้เห็นแวบๆแล้วนะครับ ท่านสจหนุ่มนะครับวรวุฒิวงศาเพียงนะครับท่านสจหนุ่มคนหล่อคนไทยคนเลิงนกทาตลอดมาถึงแล้วนะครับ แวบๆแล้วนะครับ แวบจริงๆครับมาแล้วเรียบร้อยครับผมยินดีต้อนรับครับเข้าสู่สนามบินเลิงนกทา ครับครับ อดใจไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะก็คุณแม่กำลังจะจับคุณบอยไว้ดึงไว้อยู่นะคะ
ครับ
อย่ากระโดดลงไปนะคะคุณบอย
นะครับอดใจไม่ได้นะครับตอนนี้ข้างล่างสนุกมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือความสนุกนะครับที่แสดงถึงความเป็นอีสานของเราแสดงถึงความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับของโคกสำราญของเลิงนกทาของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นว่าถือ culture ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของทาง โคกสำราญของเรานะคะ
นะครับตอนนี้ถือว่าเป็นการสร้างความประทับใจนะครับให้กับครอบครัวและก็ทหารเก่านะครับผู้ที่ร่วมกันก่อสร้างสนามบินเลิงนกทาครับ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นความชื่นมื่นนะคะของชาวตำบลโคกสำราญของชาวเลิงนกทาของเรานะคะที่ร่วมกันต้อนรับคณะ OCA นะคะ Operation Cloud Association นะคะ
โอ้โหครับเต็มที่เลยนะครับตอนนี้
ค่ะ
จะเมียนมวนหลายเนอพี่น้องเนอ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับจะให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกนะครับในการแห่ต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ
คณะทหารเก่าพร้อมครอบครัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเชิญนะครับทางทหารเก่าพร้อมครอบครัวและก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับได้นั่งพักผ่อนนะครับบริเวณจุดรับรองนะครับเต็นท์ด้านข้างของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก่อนที่จะเริ่มพิธีของเรานะคะแล้วก็จะนะคะมีการแสดงนะคะจะหลายการแสดงนะคะในตำบลโคกสำราญในเริงนกทาของเรานะคะ
โอ้ยอ่อนซ่อนละพี่น้องขึ้นกองแล้วพี่น้องนัก